อันนี้เราจะทำน้ำพริกปลาทูกันนะคะ นี่ ป่ะเดี๋ยวเราไปทอดปลาทูก่อน อ่ะ
เพิ่งสับหมูอยู่
หมูตรงไหนล่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนแล้วค่อยใส่ปลาทูกันนะคะ
ร้อนแล้วเนี่ย
จริง
ลองเนี่ย
อันนี้จุ่มเลยนี่เองก็จุ่ม
เดี๋ยวให้ร้อน เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ถ้าถ้ามันร้อนแล้วควันมันจะขึ้นใช่ไหม
มันจะมีฟองอย่างนี้จะ
อืม
เนี่ยร้อนแล้วเนี่ย
ใส่เลยปะ
ใส่เลย เออ ค่อยๆใส่ก็ได้มั้งพี่
ก็บอกใส่เลย กะว่าจะทอดทั้งถาดอะ ถ้ามันติดหม้อก็แปลกแล้วเพราะทอดในกระทะ
ถูกต้อง อยากกินแกงมะกอก
เดี๋ยวเราทำกันแกงมะกอใส่อะไร
ใส่ปลากระป๋องได้ไหมอะ
ได้ แต่ต้องไปผลิตปลากระป๋องก่อน
ช่างไม่ยอมไปตกปลามาทำปลากระป๋อง
อันนี้ก็เดี๋ยวรอสุกนะคะแล้วค่อยกลับ ต้องทอดกรอบๆถ้าปลาทูแม่กองต้องหน้าหงิกหน้างอ
ไม่ใช่ปลาทูแม่กองอะ หน้างอคอหัก พี่กินผักปะล่ะหนูมีเป็นถาดเลย
ไม่กินผักไม่ครบหมด
ฮะ อ๋อ เราเน้นโปรตีน
ใช่
สร้างกล้ามเนื้อใช่ไหม
ใช่ ดูดิ กล้าเป็นมัดมัดอะ
อย่าไปต่อยใครเขานะเดี๋ยวเขาตาย
พอแล้วมั้ง
ตัวไหนกินตัวไหนแกะฉันไม่กินดีกว่าทำท่ากรอบ หัวหลุดแล้วเนาะ ปลาทูเนี่ยดูดิหน้าเชิดเลย
อืม
ต้องตบ
อันนี้ปลาทูก็สุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปแกะกัน
ร้อนเลย
อันนี้เราจะคั่วหอมกระเทียมนะคะ
ไปแล้ว ทำไมพริกอันนี้มันใหญ่จังอะ อันนี้เราก็รอมันสุกนะคะ ไม่รู้จะสุกหรือว่าจะไหม้ นี่อันนี้เราก็สุกแล้วเดี๋ยวเราไปตำกัน แล้วก็มาตำ พริกกันเลย ไปตำ
อันนี้เราจะตำพริกให้ ละเอียดก่อนนะคะแล้วค่อยใส่ปลาทู หัวแบบน่ากินมากอะ
กรอบ
อะไรปะ แล้วเราก็จะใส่ปลาทูที่แกะนะคะ ใส่ลงไปเลย ลื่นลื่น อาการมันเป็นยังไงครับ แล้วก็ปรุงเลยใช่ปะ
ใช่
แปมแปมแปม
นี่หรือเปล่า
โอ้ มีแต่สต๊อก ขาดไม่ได้เลย
เราก็ปรุงเลย อันนี้มะนาว
แล้วก็ใส่น้ำปลาอุ๊ยน้ำปลาวะ
ใส่ อย่าลืมดูนู้นนะ
ก็เห็นแล้ว
มันจะไม่เอา
แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ พอยัง
อันนี้พี่รอบอกให้หนูพอให้หนูเอารอให้พอ ก็คิดว่าใส่จะใส่เยอะ ใส่แค่เขากรุบกริบ
แล้วก็ใส่อะไรอีก
ใส่ครบแล้ว ใส่น้ำปลา มะนาว
แบบข้นมากอะ ขาดอะไร
หาความอร่อย
นั่นไงว่าแล้ว
คนจนปวดนิ้วแล้ว
เดี๋ยวนะชิมนะชิมจนอิ่มแล้วนะ ได้ยัง มึงชิมอีกเหรอ
เออแม่อะไรแล้ววะ มันเหมือนมันลืมอะไรทักอย่างเนี่ย
ขาดอยู่อย่างเดียวความอร่อย
แต่อีก
น้ำปลาก็ใส่แล้วชูรสก็ใส่แล้ว
เปรี้ยวเลยแล้วเปรี้ยวไหม
อืม เปรี้ยวนิดนิด
เอาเปรี้ยวอีกป่ะ
เปรี้ยวอีกก็ได้
เอาเลย มีสะเดาเนี่ย
ก็กินกับพริกปลาร้า
ใช่
โคตรง่วงอ่ะ
ง่วงเหมือนกันตาจะปิดแล้วนะ
ได้แล้วมั้ย ไม่ถึงปากเลยเนี่ย พอแล้ว
อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย
ก็ถั่วใส่นี่เนี่ย
เหมือนอื่นๆเนาะพี่ว่าไหม
อืม อึนระบบอึนวันนี้
ตาไม่อยากลืมเลยอะ
อันนี้น้ำพริกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ